บูชเบอร์เนาะบางปาตะกะโบก็ได้ แล้วตอนนี้ยายปกเลยฮะเลปกตลอดแล้วอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เนาะเปเลยเริ่มปกเลมึกะคีเนาะเปเลยกว่าเลที่เราชูได้เลยประมากาแฟได้เลย ตาเราเราโชว์ก็เลยบ้านพักโฮมสเตย์จะหนึ่งวันเลมึกะโกลเนาะ เนาะแล้วเราเลยกว่าก็เนาะ อ๋ออยากแค่เป็นเลยคอเลอบอกก็เลที่เราชูเนาะมีละวัชิรทานเนาะแล้วปกญอยเนี่ยปกญอก็ตากเคาะโยเลเนาะมาจากไปเลยจะปอนกิริชีเลยเพียคันนี้เวลาชอเตเลเวลามีเนาะวชิรทาน ปูดแล้ววชิราโลกอนจะปานกิริชีมีเนาะไปแล้วก็เลยตะปูเนาะแกที่เราชูละเรค่ะเจ อ๋อจากแค่เนาะเป็นแล้วก็ตุเลเนาะก็เลยที่เราชวนมันอย่างไรเนาะแล้วน้ำตกวชิรทานเนาะเราไปกันเลยกว่าเนาะเราสุดตะปูเนาะเวลาเรดมอลอตะเรดมอลอเนาะ อยากให้เพื่อกินแล้วที่เราชูแล้ววชิรธานีเนาะแต่ข้อยูเลยเนาะจะสุญญาปาไปกันแล้วปะก็ยีแล้วมึกกะคีเนาะมึกกะโคลไปกันแล้วก็โอ้ตะปูแบบปะกันยอแล้วนี่เนาะอยากสกอกาแฟเหมือนกันเนาะแล้วฮะแล้วที่เราชูแล้วปะก็แล้ว เส้นทางศึกษาธรรมชาติผาดอกเสี้ยวเหมือนกันเนาะ เนี่ยครับ ใครไปแล้วเขาจะเลิกไปยีเลยบุรีเนาะเลิกยีเลยปูขวคือเลิกที่เจมเงที่ช่วยมันเวทีเลิกปะก็เลิกแต่มาแหลมมาช้ารอเนาะเดินเลิกปะก็เลิกบ้านพักเนาะเลิกปสมีกันเลยมีเวลา แค่ไปแล้วก็เลิกยีเลยปูเลยเนาะ บ่ยอยีแล้วมึกกะคี ยีแล้ เดินเนาะมีเนาะแกโฮมสเตย์เนาะบ้านพัก อาจารย์เลิกเขาจะมาอาจารย์เลิกบักแกเดโมปกชลทีนะปกชลทีปกคอที่คอพอที่คอไม่เบียเบอร์เคเนี่ยเลิกนำหมอไปเตเล จะแหละ แต่ใครรอไปตีเราเลิกบอกก็เลิกกาแฟก็หมูแล้วแต่ปูเนาะตีละที่คลอวีเวลากาแฟแต่ก็ล้อจอเนาะแกเลยกาแฟดำเนาะมาคันแรกขั้นตอนนะ แต่ตอนต่อปกติแล้วไงก่อนเนาะ จะเลิกกาแฟเบเกล่าถูคีแต่เลิกแกกาแฟแล้วปอเลิกไปจุดเดโลเนาะ แล้วจะแต่ก่อนเนี่ยวิทยาและกาแฟแวคีดูหมอแล้วก็ที่ดูหมอก็แล้ว อาราบิก้าเนาะ ต่อคิมิมิเนี่ยโรบัสต้าเนาะว่าแล้วจะแต่ก่อนเนี่ยแล้วทักคอร์ปาเนี่ยเอาเราแล้วอาราบิก้าแล้วพิธีกันเนาะไม่ได้แล้วลาปาดปาเนี่ยเอาเราแล้วโรบัสต้าเนาะโรบัสต้าเวลาทุดอลาแล้วเนาะ อาวิลาชอดเจเนาะแต่เนี่ยเราเจปะกันแล้ว อาราบิก้าเวเนี่ยก็ประมาณวิเกแล้วก็เลยกาแฟสดเนาะแต่แล้วโรบัสต้าพิธีแล้ว กาแฟกระป๋องเนาะแล้วดอก็มเกปะก็เลยทรนนิ่งวันไปซ้อมมเกมอ เฮลเปเบเบวีคาลินมอปะก มาเขียเบสโอวีเป็นโลลอปโลลอเกเกระซอดแกนมอกาลาเนาะ มีแกกาลาวีปมาเขียตะกเถระมาเขียเถระเนาะ แล้วก็แล้ว สารกาแฟเรื่องกรีนบีนคอฟฟี่เนาะ กรีนบีนคอฟฟี่เนี่ยเป็นแลกแควเนาะปะแคววีเนี่ยเป็นแกระไก ไปแต่ปกติแล้วตาแค่ปูเนาะปะก โม่ปะแกมาก็มัวเนาะ กาแฟมันนมวย นมูระ แพ้แล้ววีลี่เนาะไปปกติเราเกลตะแคบละ มาพ่อปูเนาะ แต่ก็ว่าแพ้มากาแฟกันนี่ตอนนี้ปกติเราที่คลออะไรบ่ คลอดแบบคลอพาลิโกลีเนาะ ที่คลอ กะลาหูเหรอ เดี๋ยวเรามากันนะเลย บอกวีเนาะ ถ้าขาดอะไรบ้างนี่ตอนนี้อะไรบ้าง มั่วกาแฟ วิลีเนี่ย ถึงรีปาละ มาขี้วอ เสื้อวอจะนี่ อะไรก็แกกาแฟแล้วอกุยเนาะ หมูราหมอ แปลกวิละ จอนดับแวเลอออกมากาแฟในสิญญากระดาขมอกาแฟกุยเนี่ยมาซาเดลเนาะ แกกาแฟและที่ไปที่แล้วเนาะ แกและแพ็กเกจนี่เนาะ และผลิตภัณฑ์และมึกะโกลเนาะ และมึกะคีเว มีละกาแฟสดแม่กลางหลวงเนาะ มึกะคี แต่แค่ไหนแกและของฝากของที่ระลึกเนาะ เอาขี้มีขี้ตะปูนี่ เอาแล้วแบบเป็นผงพาวเดอร์ได้จ้าเด้อ แกและเม็ดได้จ้าเนาะ แล้วไปแวเลอ ปะก็เลยเครื่องชงกาแฟไม่ตัวเนี่ย เป็นแบบเลย เคยแบบเลยผงเนาะ เป็นแบบเลยผงมีเกชัว ซอเลอร์นี่ที่วิธีการและประมาณเนาะ ดิซอเลอร์ประมาณนี่เส นั่นแบบเลย เครื่องชงกาแฟมั่วเนาะ เคยละดับเลยเนาะ เกมาชงแล้วเครื่องกาแฟเสเนาะหมอ แค่นี้ 250 กรัมเนาะ ชาเลอตะปอใหญ่ชี้ชาเลอนักท่องเที่ยวชาวกะดีกะดาเนาะ เมื่อตะปูนแบบเรากันยอมไม่แล้วเนี่ย ไม่กว่าและช่อง KAREN PEOPLE เนี่ยกันยอเวลาเลอตะปอเสเนาะ แค่ไปแล้วก็เลอเรามีหลอกแกเราแล้วเนาะ แล้วบ้านพัก แล้วกว่าสุสานเมืองพอดีว่าก็ไม่แล โรงพยาบาลเรามีเราได้จะนะหมอ เรามีเราได้โอ้ เดือจ้า โอ้ เดือ เพราะเลอของวิสาหกิจชุมชนเจ ตะกาเลอมาแล้วตะกาละเต่าเจนะเลอ ของบุคคลอย่างนะหมอ ตะกาตาได้ไปเนาะ ครับ ไปแล้วเลอของวิสาหกิจและหมู่บ้านไปเนาะ แต่การจะแค่ไปแล้วเรามีระดาเราแล้วไปมีแค่มานามอปกติแล้วกว่าเคยไปดักเชกช้อนเนาะแกเดลสิบาเนาะแกเลยปกติแล้วประยุเดลบาเนาะ ไปแล้วมีตึ๊บเดลเพลมีเซลุยกันเนาะมีเซลุยกันว่าเลยมีแล้วมีคีกาเซมีแล้วลุยกาเซเนาะแต่ว่าอากรอวอลลุยกานี่ไงกว่าแล้วเดตาปะได้แล้วก็ในความสะดวกเนาะแต่ก็มุมเวที่เป็นทีวีมือเนาะแม่โอเดอร์ห้องน้ำเด้อไปแชร์กับช้อตะกี้ดิเนาะมาเลยโอเดอร์ที่ชอบไม่แล้วตาเออหมอไม่แล้วตาเออชันเจ้าแล้วก็โอเดอร์ที่เป็นที่คอตะกี้นี่เดินเลยมีเนาะตอนนั้นจะไปมีเนาะก็บอก
ไม่ใช่ก็ครับจะมีโล อูครับ จงล้มกะโกลแต่โกลนั่นแกโลมาในตลอดแกพี่แกโอเดอร์ลมีเราแกปยอมมาเลย แกกลุ่มวิชากิจชุมชนก็มึงกะโกลในเราเนี่ย แล้วเกมีวิเนเซมือฮะเราได้ก้าวได้แต่ว่าเกี่ยวได้ว่าเสเจมันเนี่ย ข้าวล้มกะโกลเนาะ แต่ใครในโอโลตะมูบ้านหลวงอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อจะเจอได้ไปกินแม่มาข้อชีเสื้อกิโล
คือละก็เตยได้วันหมอไปจี้เลยจี้ผัวเกปะกวาตาโพก็กันเนาะมีชมซาเลมีแอดอเนาะ กดไลค์กดแชร์ปะเสเนาะดอเลยแต่บุเวปะกวาตาโพนะมิสลาบะเลไปแล้วตอแลนมือเนาะแล้วก็เจอมือแล้วที่นาติกลมือแล้วตาลูตาครอมือแต่ตอแลตอมือแล้วปะก็เจอกับโพแล้วดบุเวปะญอยเนาะสามารถเนาะไม่ได้คอมเมนต์ไปพี่เสหมอแล้วก็เตยเนี่ยเราจี้ลุจี้ผัวดาปะกวาตาโพก็ได้ช่วยช่วยว่าบามาเลยอดตาชูเคลมือซับพีเนาะปุบแต่ดอตาบะอยู่บะบอแต่ซอก็ได้หัวเล แต่สมีสมือเนาะก็เดี๋ยวเนาะตับเด้อ